มีอยู่ดีมี random โผล่มาบ้างอย่างเงี้ยครับ มัน ทำให้มีอะไรขึ้นมา มีเรื่องราวขึ้นมาครับ
เป็นความ
ไม่ดูแบบว่านอน คือเป็น tip dye เหมือนกัน แต่อันนี้เราใช้สีที่ค่อนข้าง contrast กันชัดเจนนะครับ ก็คือสี silver เลยที่เป็นแบบว่า มันก็ทำให้ คนที่ อยากมีอะไรแปลกใหม่ซะหน่อย มีเรื่องราวที่เล่าแล้วแบบสนุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นอะไรที่ เขาสามารถ จริงๆช่างทำผมก็สามารถแบบลองเล่นลองจับคู่สีอะไรต่างๆได้ครับ แล้วยิ่งช่วงหลัง ทรงผม สไตล์ barber ค่อนข้างแบบว่า เบาบางลงนะครับ คนเริ่มไว้ผมยาวมากขึ้น แล้วก็ไม่ได้อยากแบบว่าหวี sleek ตลอดเวลาแล้วอะไรอย่างเงี้ย อีก option หนึ่งที่ดีคือพวก งานชิ้นหน้าเบาๆ คือเอาเทคนิคการตัดผู้หญิงเนี่ยแหละครับมาใช้กับของผู้ชายบ้าง ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้มันค่อนข้างมีความแบบแฟชั่น แล้วก็มีความเบา มีความชิ้นงานที่ทันสมัยมากขึ้นนะครับ อย่างจริงๆด้านหลังเนี่ยคือ เราชินกับการที่หวีผมลงมาให้หัวกลมทุยสวย แต่จริงๆบางทีเนี่ย ไอชิ้นที่เรา มีอยู่ดีมี random โผล่มาบ้างอย่างเงี้ยครับ มัน ทำให้ ทรงปกติคลาสสิกที่เราตัดมันดูแบบ มีอะไรขึ้นมา มีเรื่องราวขึ้นมาครับ
เป็นความไม่ตั้งใจแบบตั้งใจ
ซึ่งอันเนี้ยจริงๆยากมาก <laughs> ทำยังไงให้ดูแบบไม่ดูแบบว่านอนทับมาอะไรอย่างเงี้ย
สวยครับนี่คือ